I know you know.
สวัสดีครับ I know you know วันนี้อยู่กับการย่อขยายวีดีโอในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะย่อหรือว่าขยาย สมมติว่าเราจะขยายแล้วกัน สมมติเราต้องการจะขยายตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงช่วงนี้ เราก็ตัดคลิปแยกไว้ก่อนว่าช่วงนี้เราจะขยายให้มัน ซูมเข้าไป มาที่เครื่องมือทางด้านซ้ายครับ ตรง motion นะครับ แล้วเราก็จะมี scale scale ตอนนี้มันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะซูมเข้าไปครับผม ตามนั้นเลย หรือเราจะคลิกเมาส์ค้างแล้วก็เลื่อนเอาก็ได้ครับ ต้องการให้มันซูมเท่าไหร่ สมมุติว่าเราต้องการให้มันซูมเข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ ลองกด play ดูครับ อ่า พอถึงช่วงนั้นมันก็จะซูมเข้ามา ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการย่อแล้วก็ขยายขนาดของภาพในวิดีโอของเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
I know you know.